สวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้นะครับน้องมีนะครับพระปิดตาพระอาจารย์สุริยันนะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันครับนะวันนี้จัดมาให้ ยี่สิบ รายการบอกเลยว่าแต่ละรายการห้ามพลาดพี่นะครับล้วนแล้วแต่ทีเด็ดทั้งนั้นนะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดครับ เดี๋ยวเรามาลุยรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับนะหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิดกันเข้ามาได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ นี่ฮะ ไลน์ก็สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับนะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะฮะเดี๋ยวเรามาลุยรายการที่หนึ่งกันเลยละกันนะฮะ รายการที่หนึ่งครับบอกเลยว่าทีเด็ดเลยครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อดำใบลานนะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อดำใบลาน โอ้โหนะเต็มสูบเลยเลข code number นะฮะส่องใกล้ๆเลยครับหมายเลขสิบห้า รายการนี้นะครับผมบอกเลยว่าเต็มสูบที่สุดในบรรดารายการที่ผ่านมาฮะ รายการนี้นะครับเป็นรายการว่านไพรดำโรยมวลสารร้อยแปดนะครับมือเงินแข้งเงินคู่ครับเนี่ยมือเงินเต็มสูบเลยนะพี่นะเต็มองค์ใบหน้าเลยนะครับรายการนี้เลขนัง code number หมายเลขสิบห้ารายการนี้เต็มสูบเลยนะครับนะองค์นี้ผมขอที่ นะองค์นี้ผมขอที่หกร้อยบาทพอพี่นะรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับรายการที่สองพี่รายการนี้นะครับนี่ฮะสวยๆเลยปิดแผ่นทองหน้าหลังเลยเลข code number หนึ่งหกเก้านี่ฮะเกินไปหนึ่งแต้มนะพี่ถ้าหนึ่งหกแปดผมบอกเลยว่าสุดจัดแน่นอนนะครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านจินดามณีนะครับปิดแผ่นทองหน้าหลังนะครับปิดแผ่นเงินทองหน้าหลังครับพี่นะฮะ นี่ฮะโอ้โหนะเลข code number หนึ่งหกเก้านะครับรายการที่สองนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆนะครับนะที่สี่ร้อยบาทนะฮะหน้าทองหน้าหลังนะพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สองนะครับ ต่อมาครับรายการที่สามครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสายลุงครับนี่ฮะ นี่ฮะสวยๆพี่ว่านสายลุงนะครับด้านหน้านะครับน่าจะเป็นองค์พระนะครับองค์พระผมดูให้นะครับ นะฮะด้านหน้าเป็นองค์พระนะครับ จินดาอาน่าจะผงพุทธคุณหรือเปล่าพี่นะครับนะผมเดี๋ยวผมดูใบรายการให้นะครับ รายการนี้นะครับ นี่ฮะ แป๊บนะครับพี่นะแป๊บนึงนะ เนื้อก้นหอยนะครับลายก้นหอยอ่าหน้าองค์ว่านพุทธคุณนะหน้าองค์ว่านพุทธคุณพี่โอเคนะฮะรู้เรื่องนะครับรายการนี้นะครับแบ่งปันที่สามร้อยนะครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทพอพี่เลข code number หนึ่งหกหนึ่งฮะรายการนี้สามร้อยบาทนะครับนะต่อมาครับรายการที่สี่นะครับรายการที่สี่เป็นรายการเดียวกันครับพี่นะครับรายการที่สี่เป็นรายการเดียวกันพี่นะองค์นี้นะฮะรายการที่สี่องค์นี้เลข code number หนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ด เดี๋ยวผมส่องกล้องให้นะครับ นี่ฮะ องค์นี้หนึ่งเจ็ดสี่นะครับองค์นี้หนึ่งเจ็ดสี่พี่นะสามร้อยบาทเหมือนกันครับพี่รายการที่สี่นะฮะ ต่อมารายการที่ห้าครับรายการที่ห้าเลข code number นะครับรายการที่ห้าเลข code number หมายเลขสี่สิบเก้านะครับรายการที่ห้าเลข code number สี่สิบเก้าพี่รายการนี้เป็นเนื้ออ่าสายรุ้งนะครับองค์ว่านสบู่เลือดนะครับโรยมวลสารนะครับนี่ฮะรายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่ที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่ห้านะครับพี่ชายนะฮะสวยๆเลยนะครับ มาลุยกันต่อครับรายการที่หกครับพี่นี่ฮะ โอ้โห เห็นรายการที่หกบอกเลยว่าชื่นใจครับนะฮะรายการที่หกบอกเลยว่าชื่นใจพี่รายการนี้นะครับเป็นรายการ masterpiece นะฮะตะกรุดทองเก้าดอก นะครับรายการนี้เป็นรายการ masterpiece ตะกรุดทองเก้าดอกครับนี่ฮะรายการที่หกนะฮะ นี่นะพี่หกกับเจ็ดนี่องค์นี้องค์ที่หกนะองค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับจะดูเลขโค้ดองค์ที่หกกันก่อนพี่นะเลขโค้ดเบอร์สี่ศูนย์เลขโค้ดองค์ที่เจ็ดเลขโค้ดเบอร์เก้าหนึ่งนะครับนี่ รายการที่หกกับรายการเจ็ดนะฮะองค์ละหกร้อยบาทนะครับองค์ละหกร้อยบาทนะครับเป็นรายการ masterpiece นะครับ ต่อมาฮะรายการที่แปดกับรายการที่เก้าครับรายการที่แปดกับรายการที่เก้ารายการนี้เป็นเนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงครับลองรายการนี้นะครับองค์ละห้าร้อยบาทนะครับมีให้เลือกพี่ระหว่างองค์ซ้ายนะไม่อุดมวลสารนะกับองค์ขวาอุดมวลสารพี่ราคาเท่ากันพี่เดี๋ยวเรามาดูองค์ที่แปดเลข code number หมายเลขสององค์ที่ เก้าเลข code number หมายเลขสิบห้านะครับลองเลือกดูพี่ว่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะองค์ละห้าร้อยบาทเท่ากันพี่นะครับ ต่อมาครับองค์ที่สิบครับองค์ที่สิบพี่รายการนี้นะครับโอ้โหนะฮะอีกหนึ่งรายการที่เด็ดเหมือนกันพี่แข้งใหญ่ๆแบบนี้นะครับรายการนี้นะฮะเป็นเนื้อสายรุ้งนะครับนะรายการนี้เป็นเนื้อสายรุ้งนะครับด้านหน้าน่าจะเป็นองค์ใบลานนะ นี่ฮะด้านหน้าน่าจะเองเป็นองค์ใบลานนะพี่นะองค์นี้นะครับนะฮะแข้งเงินพี่นะครับแข้งเงินนะแข้งเงินคู่พี่นะแข้งเงินคู่พี่ใหญ่ๆเลยนะรายการนี้นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบหกน้องขอที่ห้าร้อยบาทพอพี่น้องขอที่ห้าร้อยบาทพอพี่รายการที่สิบนะครับ ต่อมาครับมาเป็นองค์ดารากันหน่อยพี่นะครับองค์ดารากันหน่อยพี่องค์ที่สิบเอ็ดกับองค์ที่สิบสองนี่ฮะ องค์ดาราพี่หน้ากากสามกษัตริย์พี่ นี่ฮะบอกเลยว่าสวยๆพี่ระหว่างรายการเขียวก้านมะลิหน้ากากสามกษัตริย์กับว่านสบู่เลือดหน้ากากสามกษัตริย์พี่องค์ละหกร้อยบาทเท่านั้นนะฮะองค์ละหกร้อยบาทเท่านั้นพี่นะองค์ที่สิบหกเลข code number เก้าเก้านะฮะองค์ที่สิบหกเอ้ยองค์ที่สิบเอ็ดเลข code number เก้าสิบเก้าองค์ที่สิบสองเลข code number หมายเลขสิบสามนี่ฮะบอกเลยว่าองค์นี้นะผมขอที่เอางี้ว่าผมจัดให้พิเศษนะครับองค์นี้ผมขอเจ็ดร้อยองค์นี้ผมขอหกร้อยนะครับราคานี้ให้นะครับราคานี้ให้เลยนะครับ นี่ฮะเพราะองค์นี้เลขเก้าเก้านะพี่นะองค์นี้เลขเก้าเก้านะครับ นี่ฮะ จัดไปพี่นะฮะจัดไปพี่รายการที่องค์นี้เจ็ดร้อยนะองค์นี้หกร้อยนะครับ นี่ครับเอางี้ องค์เนี้ย จัดไปเจ็ดร้อยองค์นี้ห้าร้อย นะพิเศษเลย นะพิเศษให้เลยนะครับนะจัดไปพี่นะเพราะ อี พี นี้เลยนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด เจ็ดร้อยรายการที่สิบสอง ห้าร้อยบาทจัดไปพี่นะครับนะ ต่อมาครับรายการที่สิบสามนี่ฮะ รายการที่สิบสามพี่โอ้โห รายการนี้นะมือมือเงินคู่ใหญ่ๆพี่นี่ครับมือเงินคู่ใหญ่ๆเลยพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านจินดามณีมือเงินแท้ครับรายการนี้รายการท็อปบนเหมือนกันพี่นะเลขคนเบอร์หมายเลขยี่สิบหกรวมกันได้แปดเลขรวยพี่รายการนี้รายการที่สิบสามนะครับแบ่งปันพี่ๆที่ห้าร้อยบาทนะครับแบ่งปันพี่ๆที่ห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้นะครับรายการที่สิบสาม ต่อมาครับรายการที่สิบสี่พี่รายการนี้เป็นเนื้อสายลุกนะฮะตะกรุดสามกษัตริย์พี่เลข code number หมายเลขเก้าสิบเอ็ดนะครับเลข code number หมายเลขเก้าสิบเอ็ดพี่รายการนี้ตะกรุดสามกษัตริย์นะเนื้อสายลุกพี่รายการที่สิบสี่ครับรายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบสี่ มาฮะต่อมาฮะรายการที่สิบห้าพี่รายการนี้เลข code number เจ็ดสิบแปดครับรายการนี้เป็นเนื้ออ่าหน้ากากนวะพี่รายการนี้เป็นเนื้อหน้ากากนวะนะครับนี่ฮะ ลองนี้ฮะ สวยๆนะหน้ากากนวะโลหะนะครับรายการนี้เนี่ยฮะ นี่ฮะ รายการนี้นะมะเป็นเนื้อมหาว่านจินดามณีนะพี่หน้ากากนวะตะกรุดสามกษัตริย์นะ เนี่ยฮะเลข code เบอร์เก้าสิบแปดพี่รายการนี้ผมแบ่งปันให้นะฮะ รายการนี้ผมแบ่งปันให้เหมือนเดิมพี่นะครับ จัดให้ราคานี้เอาไปพี่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทผมจัดให้ครับรายการที่สิบห้าครับ นี่ฮะต่อมาครับรายการที่สิบหกครับ โอ้โห รายการที่หกนี่ครับเป็นข้อมือเงินนะครับและแข้งเงินครับรายการนี้โอ้โหบอกเลยนะเนื้อก้นหอยนะครับองค์ผงสมเด็จนะครับโอ้โหหนึ่งลังสร้างหนึ่งองค์เท่านั้นพี่หนึ่งลังสร้างหนึ่งองค์เท่านั้นพี่ในรายการที่สิบหกนะครับเลข code number ห้าสิบแปดครับรายการนี้ขอที่ห้าร้อยบาท รายการนี้จัดให้ครับขอที่ห้าร้อยบาทพี่นะครับรายการที่สิบหกนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับมาโหดกันหน่อยพี่รายการที่สิบเจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อว่านพลายดำโรยมวลสารร้อยแปดพุทธคุณกำไลทองคำคู่นะครับย้ำว่ากำไลทองคำคู่นะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่ หนึ่งพัน บาท เหลืออยู่องค์เดียวแล้วพี่นะรายการนี้ขอที่ หนึ่งพัน บาทนะครับรายการนี้คือรายการที่สองของรายการรองจากหุ้มทองคำเลยนะพี่นี่ฮะให้ดูไปเลยพี่ รายการนี้รองจากหุ้มทองคำเลยพี่นะเนื้อไผ่ดำโรยมวลสารกำไลทองคำคู่นี่ฮะผมขอที่ หนึ่งพัน บาทพี่เลขคุณเบอร์ห้าสิบสองครับรายการที่สิบเจ็ด ต่อมาครับรายการที่สิบแปด นี่ฮะรายการที่สิบแปดพี่รายการนี้เป็นเนื้อสบู่เลือดกำไลเงินคู่เลขค้นเบอร์หมายเลขหกสิบเอ็ดครับนี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขหกสิบเอ็ดพี่รายการนี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทพอพี่รายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทพอพี่รายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบเก้าพี่รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับฝังพลอยมงคลสีแดงครับฝังพลอยมงคลสีแดงพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งห้าแปดเนี่ยฮะรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทพี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่สิบเก้านะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบพี่รายการนี้นะครับเนี่ยฮะรายการที่ยี่สิบนะครับเป็นเนื้อ ผงธูปนะครับฝังทองไหลนะเนื้อผงธูปฝังทองไหลพี่นะเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าสามนี่ครับเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าสามนะพี่นะรายการนี้รายการที่ยี่สิบนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับพี่พี่นี่ฮะ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ นะฮะวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องยี่สิบรายการบอกเลยว่าดุเดือดทันควันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันครับขอบคุณมากครับ